สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมชายอ่ะนะครับผมวันนี้ก็ มาทำคลิปแล้วนะครับผม <coughs> วันนี้เราจะมาเล่น นี่ Hand Low หรือมือต่ำนะครับผม ซึ่งเป็นหมัดที่พลิ้วเอาเรื่องเลยผมชอบเล่นหมัดพลิ้วๆนะ แต่ว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มา เอาแล้วโทรศัพท์ ยังไม่ทันอะไรก็ พา Hand Low ก็ เน้นแบบหาจังหวะหาช่องนะครับผม ปึ๊บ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  M1 มันจะเบามากนะครับผม ส่วน M2 ถ้าได้เคาน์เตอร์นี่ก็คือ god เลย เฮ้ยต่อยไม่ถึง ปับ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  เออโดนเฉย เฮ้ย ใจเย็น กลุ่มผมนะครับผม ปรับปรับ ปรับเรียบร้อย อุ๊ย โดนหลบเฉย โอเคหลบได้ ปรับปรับ ปรับ ถอยมา หาช่องไปเรื่อยๆ โอ้โห ฮิตแมนมันไกลอ่ะ หลบ แจะไป เฮ้ยหลบได้ งงเลย นี่โอ้เห็นไหมฮะ <coughs> ถ้าได้เคาน์เตอร์นี่คือแบบโคตรแรง เพราะผมหลบได้ไงวะเมื่อกี้ โคตรฟุกเลย ปรับปรับ เรียบร้อย นี่ก็คุยกันง่ายโอ้ย ชิบหาย โอเคดีเขาไม่ซ้ำ ปรับปรับปรับ เฮ้ยลบ เข้าไปเฮ้ยไม่ถึง หุ้ย อย่าโชว์โหดดิครับพี่ผมสู้ไม่ได้นะครับ เจนะครับ อะไรหลบ เฮ้ย โดนจุกว่ะ ยังนะ ผมยังจะไม่ใช้อันตินะ โอเค ได้ตอด ได้ตอด อะไร อะไร ไม่ใช้เลยมูซั่วเราอะ ไม่ได้เลยนะ โอเค มันจะพิมพ์อีกแล้วท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะ โทรศัพท์ของผม กลางๆ เก้ๆ กลางๆ นะ เอาออกเลย ว่าแล้ว ยืนนิ่งๆ อย่างงี้ กูเจอแฮนโลเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่ นี่โคนอส ปรับ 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 ซ้อม ซ้อมไปก่อน เฮ้ย เกือบไม่รอด เฮ้ย มันเป็นไร มันจะพิมพ์อย่างเดียวเลยอะ อะ ใจเย็นนาย ใจเย็นนาย เครื่องเราหลอน เฮ้ย อะไรเนี่ย ปรับ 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 โอเค แตก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เขาซ้อมเราไปก่อน มันเป็นอะไร โอเค เขาออมให้เราอะ <laughs> คือเขาเหมือนเขาเล่นไม่เป็นนะครับ งี้มันจะไปเห็นความโหดได้ไงอ่ะ โอ้ แรงพอๆ กับสแมัชเลย ถ้าได้เคาน์เตอร์ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้ย เหมือนผมตบไก่อะ อะไรของนายเนี่ย สงสัยต้องเล่นอีกตา เฮ้ย อะไรอะ หลบไปแล้วอะ ปะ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  โอเค เหมือนผมตบไก่อะ หลบไม่ติด เฮ้ย ความรักให้คนตาบอด เอ้า ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็จบสวยๆ <coughs> สักหน่อย โอ้ เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้หมุน โอ้ งามนะ มันไม่มีคนตึงๆเลยอ่ะท่านผู้ชม อยากได้คนตึงๆ เอา เอาอย่า เอาอย่า เครื่องผมเป็นอะไร มันกดเองไม่หยุดเลย รอครับ เฮ้ย เบคอน เบคอน โอ้โห โคนอสเลยอะ นี่ผมลังเล เฮ้ย หลบได้เฉย หลบได้เหมือนกัน โทษที เฮ้ย เร็วกว่าได้ไง เอาโดนบ้างเลย ต่อยหมดไปเลย หลบไม่ได้ เฮ้ย โอ้ หลบไม่ได้ โอเค หลบได้ ใจเย็นนาย อื้อหือ อ๋อ เสียโฟกัสแบบงงผมงงเลยเฮ้ยจะหลบอาจ้า แน่ไม่ได้กิน หมัดยังยืดหมัดยังยืดโอเคไป เสียท่าแล้ว อะไรอะนายไม่ได้หรอก นี่ อะจะพิมพ์ให้ได้เลยอะเครื่องผมอะจะพิมพ์ไม่ได้เลย พอก่อนอย่าพิมพ์ ปิดไปเดี๋ยวมันแหลก เฮ้ยหลบ โอเคหลบได้อ่ะจะรอ stamina นิดนึงฮะ โอ้ยลังเล โอ้โดนเคาน์เตอร์คืน ไม่แตกโทษที เฮ้ยไม่ถึง โอ้ย ไอ้เหี้ยแหลกเฉย โอเคหลบ โอ้โห นึกว่าจะได้ เสียใจด้วยนาย นายยังไม่หนาเท่าไหร่วะ โดนผมล้อหลอก มึงรู้ไหมทำไมความอ้าว นั่นแหละครับ ความรักทำให้คนตาบอด เบื่อเหลือเกินว่ะมันแบบสู้ไม่ได้มันก็ รีหนีอย่างเดียวอ่ะ ฮะ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับเป็นไงบ้างครับแฮโลก็ หลบไวหลบง่ายต่อยเร็ว แล้วก็ M2 เคาน์เตอร์แรง ใครเนี่ย ไอตัวเนี้ย <laughs> แล้วผมก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ